เหมืองหลายประเภทโดยเฉพาะเหมืองโลหะได้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับหากไม่มีมาตรการป้องกันทั้งก่อนและระหว่างทำเหมืองที่ดีพอครับและหากจะตามฟื้นฟูพื้นที่หลังจากการทำเหมืองผลกระทบที่เกิดขึ้นมานานแล้วก็จะทำให้ยากต่อการฟื้นฟูและไม่สามารถตอบได้ว่าต้องใช้ระยะเวลาและงบประมาณมากแค่ไหนไปติดตามเรื่องนี้กับคุณวิลาสินีสุภรสในช่วงวาระประเทศไทยครับคุณวิลาสินีเชิญครับ
ค่ะนอกจากเรื่องของระยะเวลาและงบประมาณแล้วนะคะการจะฟื้นฟูให้พื้นที่ที่เคยผ่านการทำเหมืองโดยเฉพาะเหมืองโลหะให้กลับมาเหมือนเดิมได้นั้นเป็นเรื่องที่ยืนยันคำตอบได้ยากเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็มีตัวอย่างการทำเหมืองหินปูนในจังหวัดสระบุรีนะคะที่มีความพยายามศึกษาวิจัยและทดลองกระบวนการฟื้นฟูพื้นที่เหมืองด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเหมืองให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับกระบวนการฟื้นฟูแต่ก็ยอมรับนะคะว่าเป็นวิธีการที่ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ต้นไม้สีเขียวที่ปลูกไว้บริเวณขอบเหมืองคือความพยายามในการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ที่ผ่านการทำเหมืองหินปูนให้กลับมาใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมเดิมมากที่สุด พันไม้ที่นำมาปลูกจึงต้องเป็นพันธุ์ที่เพาะมาจากต้นไม้ชนิดเดียวกันกับป่าบริเวณใกล้เคียงส่วนการปรับหน้าดินก็ต้องผ่านกระบวนการวิจัยหาระดับที่เหมาะสมเพื่อให้สัตว์ป่าสามารถเข้ามาอาศัยได้ด้วยโดยทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาในการศึกษาและทดลองเกือบสิบปี
ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะเป็นแปลงทดลองร่วมกับทางมหาลัยเกษตร ซึ่งเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จะเป็นป่าที่เราตอนนี้ผ่านมาละเกือบ ห้าหก ปีละ จะมีสภาพใกล้เคียงกับธรรมชาติ ถ้ามองทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นป่าดั้งเดิมนะครับ เป็นป่าธรรมชาติ ถ้าเทียบกันแล้วแทบจะไม่เห็นความแตกต่างแหละนะครับ ก็คือใช้ concept เรื่องของเอาป่าต้นแบบป่าดั้งเดิมมาเป็นมาเป็นแม่แบบของเรา
ความพยายามฟื้นฟูพื้นที่เหมืองให้กลับมาเป็นพื้นที่ป่ายังทำควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเหมืองให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยมีระบบการป้องกันฝุ่นที่เกิดจากการทำเหมืองตั้งแต่กระบวนการระเบิดหินด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ดูดฝุ่นและกระบวนการขนส่งด้วยการใช้รถวิ่งวนฉีดน้ำบนถนน กระบวนการฟื้นฟูที่ทำควบคู่ไปกับการป้องกันนอกจากจะสามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบได้แล้วยังทำให้เมื่อหมดอายุการทำเหมืองพื้นที่เหล่านี้ก็จะคืนสู่สภาพที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติได้โดยเร็ว
เรามีจุดมอนิเตอร์ มีจุดตรวจวัดตลอดเวลาว่าค่าของฝุ่นของเราเนี่ยออกอยู่ในค่าไหนนะที่ผ่านมาในอดีตเราไม่เคยเกินมาตรฐานเลยนะเราจะตรวจวัดตามชุมชนตามแหล่งใกล้ๆนี้ นอกจากนั้นเนี่ยภายในเราเองเราก็ตรวจวัดนะว่าจุดต่างๆที่เรานั้นเป็นตัวมอนิเตอร์เป็นตัว feedback ข้อมูลกลับมา ซึ่งค่าที่เราได้ออกมาเนี่ยก็เป็นค่าที่ต่ำมากนะซึ่งซึ่งก็สามารถดูจากหน้างานได้นะฮะนี่เป็นกระบวนการทำงานปกติของเรา
เหมืองแห่งนี้เลือกทำเหมืองแบบเปิดเฉพาะพื้นที่กลางภูเขาและเหลือพื้นที่ภูเขาโดยรอบไว้เป็นแนวกันชนไม่ให้ฝุ่นและเสียงหลุดลอดออกไปรบกวนชุมชนแม้จะต้องสูญเสียพื้นที่ทำเหมืองไปถึงร้อยละสี่สิบแต่บริษัทก็บอกว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับต้นทุนการดูแลสิ่งแวดล้อม
ถ้าเราต้องการอยู่ใน long term ในระยะยาวแล้วนี่ผมว่ามีความจำเป็นที่ต้องอยู่ร่วมกับชุมชน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะผมว่าเป็นส่วนประเด็นหนึ่งที่ทำอย่างไรที่เราจะอยู่ ร่วมกับชุมชนเติบโตไปกับชุมชนได้อย่างอย่างยั่งยืนนะอันนี้จริงๆก็เป็นนโยบายของทางทางบริษัทเป็นนโยบายใหญ่เลยนะครับในการที่จะอยู่กับชุมชน
จากการศึกษาและทดลองทุกกระบวนการเหล่านี้เจ้าหน้าที่เหมืองปูนซีเมนต์แก่งคอยยอมรับว่า กระบวนการฟื้นฟูพื้นที่ภายหลังการทำเหมืองเป็นเรื่องที่ยากและใช้งบประมาณค่อนข้างสูงแต่หากเทียบกับผลประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรแล้วบางครั้งธุรกิจก็ต้องยอมคืนผลประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อมด้วย
การฟื้นฟูพื้นที่ที่ผ่านการทำเหมืองเป็นหนึ่งในข้อบังคับทางกฎหมายค่ะ เนื่องจากว่าเหมืองบางประเภทจัดอยู่ในโครงการหรือกิจการที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรง ซึ่งต้องทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ นะคะ และจะต้องกำหนดแผนฟื้นฟูพื้นที่ภายหลังการทำเหมืองประกอบไว้ในรายงานด้วยแต่ปัญหาก็คือเหมืองบางประเภทไม่ส่งผลกระทบเฉพาะพื้นที่ที่ทำเหมืองเท่านั้นค่ะ อย่างการทำเหมืองโลหะ สารบางชนิดสามารถที่จะปนเปื้อนลงดิน อากาศและแหล่งน้ำโดยรอบได้ การฟื้นฟูจึงต้องครอบคลุมพื้นที่ที่มากกว่าพื้นที่ทำเหมือง
นอกจากพื้นที่เหมืองแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นการ ปนเปื้อนหรือว่าผลกระทบที่เกิดกับภายนอกเหมืองนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของห้วยคริตตี้ที่โรงแต่งแร่ตะกั่วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเหมืองนะฮะปัญหามันอยู่ที่ว่า จากกิจกรรมในการทำเหมืองเนี่ยมันก่อให้เกิดการปนเปื้อนของโลหะหนักเนี่ยสู่แหล่งน้ำ
เมื่อมีการทำเหมืองไปแล้ว การฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมหรือฟื้นฟูสภาพธรรมชาติกลับคืนมาก็ควบคู่กันไปเราไม่ต้องรอเวลาให้เหมืองสิ้นอายุนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการฟื้นฟูระยะภายหลังการทำเหมืองซึ่งหลังจากการทำเหมืองสิ้นสุดลงเราก็จะมี ช่วงระยะเวลาอีกอันหนึ่งอีกเวลาหนึ่งให้เหมืองมีการฟื้นฟู เพื่อที่จะทดแทนธรรมชาติ
การฟื้นฟูพื้นที่หลังการทำเหมืองถือเป็นมาตรการขั้นปลายที่สำคัญและจำเป็นต้องทุ่มเทงบประมาณค่ะ โดยเฉพาะหากเกิดปัญหามลพิษรุนแรง เพราะการปนเปื้อนของสารพิษไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัส หรือปรากฏให้รับรู้ได้ อย่างเช่นการปนเปื้อนของสาร พี ซี บี หรือสารก่อมะเร็งในแม่น้ำฮัสตัน สหรัฐอเมริกาถึง สี่สิบ ปีเต็ม กว่าจะมีการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังสารพิษก็กระจายไปทั้งห่วงโซ่อาหารแล้วค่ะ ส่วนการฟื้นฟูนั้น นอกจากจะต้องยุติกิจกรรมที่ปล่อยสารพิษลงสู่แม่น้ำแล้วเขายังต้องขุดลอกตะกอนทั้งแม่น้ำขึ้นมาบำบัดด้วยค่ะ ส่วนภาระค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูในต่างประเทศ ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทที่เป็นผู้สร้างมลพิษค่ะ ในส่วนของประเทศไทยเรายังคงไปไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ฝ่ายที่ติดตามปัญหานี้มองว่าผู้ประกอบการกิจการเหมือง หรืออุตสาหกรรมที่อาจก่อให้เกิดสารพิษกระจายสู่สิ่งแวดล้อม ต้องมีมาตรการในการควบคุม ไปจนถึงการฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขณะที่หน่วยงานรัฐก็ควรเข้มงวดกับการตรวจสอบและควบคุมให้มีการป้องกันและฟื้นฟูตามมาตรการเหล่านั้น พร้อมกับกำหนดบทลงโทษอย่างจริงจัง เพราะการปล่อยให้สารพิษปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมจนส่งผลต่อชีวิตประชาชน ไม่ต่างกับการก่ออาชญากรรมสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณวิลาสินีครับ